เอาละครับ ขั้นตอนสุดท้าย ของการทาสีป้ายนะสำเร็จแล้วนะครับ นะเสร็จสิ้นนะครับในวันนี้นะครับ ลงสีทองนะครับ ตอนนี้ กำลังลงสีทองนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ เก็บละเอียดนะตอนนี้นะครับ กำลังเก็บรายละเอียดนะครับ ดูนะครับ ใกล้ๆนะครับ เก็บรายละเอียดนะครับ ตอนนี้ นี่ กำลังทาเก็บรายละเอียดเลยนะครับ ตอนนี้นะ ดูมีมิตินะครับ นี่ สวยๆเลยนะครับ ตอนนี้นะ ดู ตอนนี้ ช่างกำลังทาสีลงสี ขั้นตอนสุดท้าย นี่ สวยๆเลยนะครับ นี่ ฝีมือนะครับ ช่างนี่ทาสีเนียนกริบนะครับ สีทองนะครับ มีสีดำนะครับ สีน้ำมันนะครับ สีดำสีน้ำมัน ลงแล้วก็สีทองนะครับ ป้ายไม้นะครับ แกะสลักป้ายไม้นะครับ สวยๆนะครับทำมาจากก็สวยๆนะครับ โอเคนะครับ สีสวยๆเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ ตอนนี้ นี่ ใช้เวลานานพอสมควรนะครับ ป้ายนี้นะครับ ป้ายใหญ่มากนะครับ นะป้ายใหญ่มากเลยนะครับ ตัวนี้นะ การแกะสลักก็ดูนะครับนี่ ความหนาของตัวหนังสือนะครับ ดูนะครับ นี่ ความหนาของตัวหนังสือนะครับ นี่ นี่ ความหนานะครับ มีมิตินะครับ สีน้ำมันดำแล้วก็สีทองนะครับ สวยๆนะครับ